สวัสดีค่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาทำเมนูที่มีเห็ดด้วยนะคะ เห็ดที่เก็บมาอ่อยอยู่นี่ <laughs> นี่นะคะ เห็ดจากวันนี้นะคะ มีเห็ดขอนควัน เห็ดดำ เห็ดน้ำขาว แล้วก็เห็ดเหลืองนะคะ โดยเราจะเอามาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกใส่เห็ดลูกชิ้นแล้วก็หมูนะคะ เราจะเริ่มด้วยการต้มน้ำซุปนะคะ น้ำซุปก็มีหอมใหญ่แล้วก็แครอทนะคะ แครอทสะอาดนะคะ ไม่ต้องปอกเปลือกเนาะ ต้มเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ผงทำน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปนะคะ กะเอา ใส่ลงไปเลย น่าจะพอแล้วนะ ล้างเห็ด เห็ดนุ่มแล้วนะคะ แล้วก็ตัดส่วนเสียออกนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวดำนะคะดอกนี้ วันนี้เห็ดเป็นใจนะ เกิดกลางทางเดิน ยังสวยเลย ยังไม่แก่นะคะ สังเกตหนามยังสั้นอยู่เลย ก็แสดงว่าเห็ดอ่อนนะคะ หั่นแต่ชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นไหนเล็กก็ใส่ไปเลยทั้งดอกนะคะ ดอกไหนเล็กใส่ไปทั้งดอก อาจจะต้องหั่นเห็ดขาวนะคะ เราจะปรุงรสนิดนึงนะคะ เพิ่มเติมเพื่อความอร่อย รสดี ซีอิ๊วขาว หรี่ไฟปิดฝานะคะ ตั้งเวลา สัก 15 นาทีนะคะ เลยไป 25 ไม่เป็นไรนะคะ หม้อนี้เส้นนะคะ ต้มเส้นค่ะ หมดไหมหมดไหม ต้มหมดเลยก็ได้เนาะ เส้นเปลืองนะคะ เส้นเปลืองนะบ้านนี้ กระเทียมเจียวของเราก็เริ่มหอมแล้วนะคะ นี่นะคะ กระเทียมเจียวเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ตรงนี้นะคะ โอเค เส้นเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปเท หมูยังแข็งนิดๆนะคะ ไม่เป็นไร หั่นหมดเลย แต่อาจจะใช้ไม่หมดนะคะ นี่นะคะหมูทั้งหมด เดี๋ยวเราจะเอาหมูไปลวกให้สุกนะคะ เก็บต่างหากนะคะ พอตอนจะกินก๋วยเตี๋ยวเราก็หยิบมาใส่ในชามเท่าที่เราต้องการนะคะ เราจะเติมผงให้น้ำซุปเข้มข้นนะคะ ลูกชิ้นเนื้อนะคะ ใส่ไปด้วยนะ อร่อย เพิ่มความอร่อย ของก๋วยเตี๋ยวด้วยลูกชิ้นเนื้อนะคะ หม้อเล็กไปหรือเปล่าเนี่ย มันจะล้นหม้อแล้วเนี่ย กระเทียมเจียวนะคะ เราจะผสมกับเส้นเลยนะ อันนี้ก็คือน้ำส้มสายชู 24% นะคะ เราจะใส่ผสมกับน้ำนะคะ ใส่ครึ่งของครึ่งเดซิลิตรนะคะ ก็คือใส่นิดเดียว เพราะว่ามันแรงมากนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำในปริมาณที่ พอๆกันเนาะ นี่นะคะ น้ำส้มสายชูผสมกับพริกนะคะ สุดท้ายนะคะ ก่อนกินลวกหมูนะคะ ลวกหมูให้สุก เราจะลวกให้สุกไปเลยนะ เพราะว่า ลวกให้สุกเสร็จแล้วพอเวลาเรากินเราก็ไม่ต้องมาคิดมากว่าหมูสุกหรือยังนะคะ เดือดแล้วนะคะ เราจะชิมหมูชิ้นหนึ่งนะคะ เก็บไว้ก่อน ชิมหมูชิ้นหนึ่ง สุกแล้ว ผักชีจากช่องแช่แข็งนะคะ ส่วนอันนี้ผักชีใบเลื่อยนะคะ จากช่องแช่แข็ง เมื่อกี้ผักชีหอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะ เป็นคนติดผงชูรสมากนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่พริก แล้วเราก็จะใส่น้ำส้มสายชู แล้วเราก็จะใส่เส้นนะคะ หิวมากนะคะ ก็จะทำเยอะหน่อยนะ มื้อเย็นนะคะ มื้อเย็น เย็นวันพุธนะคะ ต่อไปเราจะใส่หมูนะคะ หมูนิดนึงพอ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เห็ดเต็มเลย แล้วเราก็เติมน้ำปลานิดเดียวพอนะ เพราะว่าคิดว่าเค็มอยู่แล้ว เราจะตัดน้ำตาลนะคะ หวานตัดนิดนึง ทีนี้ก็ชิมนะคะ ลืมพริกไทย พริกไทยขาว ไม่มีผักนะคะ กินเห็ดแทนผัก จะชิมแล้วนะคะ โอ้แซ่บมากค่ะ ขอบอก แซ่บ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 ค่ะ กำลังแซ่บกำลังพอดีทุกอย่าง เมนูนี้ไม่ผิดหวังเลยจริงๆค่ะ อร่อยมาก น้ำซุปอะ อร่อย อร่อยอะ มันหวานเห็ดค่ะเนี่ย หวานหอมเห็ดอะ อร่อยทุกอย่าง หมูก็อร่อย เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปโซ้ยต่อนะคะ เดี๋ยวจะทานกับทุกคนเลยนะคะ นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ คืนวันพุธนะคะ 6 โมงครึ่งสวีเดนนะคะ เวลาที่ไทยก็คงจะ 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม เที่ยงคืน <coughs> เที่ยงคืนที่ไทย เที่ยงคืนที่ไทยนะคะ ประมาณ ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ